อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ หลังจากที่ผมลงคลิป test แบตไป มีคนถามเข้ามาเยอะทั้งลูกค้าผมลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยน ว่ามันแรงจริงเหรอ RR เนี่ยมันแรงกว่าแบตเดิมฮาร์เลย์จริงเหรอ นี่เดี๋ยววันนี้ มา test ทดลองเรียกว่าการทดลองดีกว่า เรามาทดลองไปพร้อมๆกัน อ่า วันนี้เราจะมาทดลอง ความแรงของมันกันเพราะผมก็ไม่เคยลองเรามาทดลองไปพร้อมๆกัน อันนี้แบต RR ที่ใช้มาแล้วหนึ่งปี ลูกที่ของคลิปที่แล้วแหละ อ่าตอนนี้มีอยู่ สามร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ โวลต์มี สิบสองจุดเก้าแปด โอห์มมี เก้าจุดสี่สอง โอห์ม อันนี้แบตมาแบต RR นะ สิบสี่ แอมป์ เอ เอช ดี สิบสี่ เดี๋ยวคราวนี้ อันนี้แบตรถยนต์คันเก่าผมซึ่งผมเก็บไว้ตัวนี้ เจ็ดสิบ แอมป์ เดี๋ยวมาดู เจ็ดสิบ แอมป์ว่า มันแค่ไหน อ่า เจ็ดสิบ แอมป์มี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซี ซี เอ สิบสองจุดห้าสอง โวลต์ โอห์มมี หกจุดสองเก้า โอห์ม อ่า อันนี้ เจ็ดสิบ แอมป์นะ แต่อันนี้ สิบสี่ แอมป์ สิบสี่ แอมป์มี สามร้อย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ แอมป์มี สี่ร้อย กว่ากว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ แอมป์กับ สิบสี่ แอมป์ซึ่งแอมป์ต่างกันอยู่ ห้าสิบหก แอมป์ อันนี้น้อยกว่า ห้าสิบหก แอมป์อันนี้มากกว่า ห้าสิบหก แอมป์ สิบสอง โวลต์เท่ากัน เจ็ดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์เท่ากันแต่แค่ สิบสี่ แอมป์ แต่ สิบสี่ แอมป์มี สามร้อย กว่า ค่า ซี ซี เอ ต่างกันแค่ประมาณ หนึ่งร้อย ซี ซี เอ แต่คราวนี้เราจะ มา test ความแรงด้วยการนำแบต RR นี่ไปสตาร์ทรถผมเนี่ยรถรถเบนซ์คันที่อยู่หน้าบ้านผมเนี่ยไปลองสตาร์ทรถยนต์ดูเลย ว่า มันจะสตาร์ทรถยนต์ติดไหม รถยนต์เครื่องรถยนต์ผมเครื่องพันแปด พันแปดเดิมๆว่ามันจะสตาร์ทติดไหมเอาไป test ดูกัน อ้าวอันนี้ฝนตก เราลองมา test แบตเดิมเบนซ์กันก่อน อันนี้ผมถอดขั้วมันออกไปแล้ว อ่านี่แบตเดิมเบนซ์ผม อ่าแบตเดิมเบนซ์ผมมี สี่ร้อยเก้าสิบห้า ซี ซี เอ อ่า โวลต์ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ โวลต์ โอห์มมี หกจุดศูนย์หก โอห์ม อ่าเบนซ์ผมมี สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะ เดี๋ยวเราจะเอาแบต RR สิบสี่ แอมป์ลูกนี้มัน กี่แอมป์วะ ลูกนี้ เจ็ดสิบห้า แอมป์ เดี๋ยวเราจะเอาลูก RR Harley สิบสี่ แอมป์ที่มีค่า ซี ซี เอ สามร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ ประมาณนั้น มาสตาร์ทรถเบนซ์คันนี้ดู ดูกัน นี่เราออกข้างนอกเลยเอาแดง แดง แดงหนีบแดง ดำหนีบ โครง นี่นะไม่เกี่ยวกับแบตนะนี่แยกกัน อ่าแดงหนีบขั้วบวกเข้ารถดำหนีบโครงไม่ได้หนีบลงที่แบตนะ ประมาณนี้ อันนี้แดง หนีบแดง ดำ หนีบดำ อ่าดู อันนี้หนีบพ่วงมาจากกันนู้น นะ ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวมาดูสตาร์ทดูกัน เดี๋ยวผมจะไป สตาร์ทรถ เดี๋ยวตรงนี้ ดูกัน อ่ะตอนนี้เราสตาร์ทรถเบนซ์ติดแล้ว นี่ด้วยแบต RR เหมือนเดิมนี่พ่วงกันไม่ได้พ่วงลงที่แบตนะต่อตรงเข้าขั้วบวกแล้วลงกาวตัวรถเลย นี่ดู นี่ฟังเสียงท่อ เอา แบตไปลอง test สตาร์ทกับรถยนต์อยู่แล้ว ที่เห็นเห็นกันอยู่ ตอนนี้กลับมาเช็คดู เช็คดูค่าแบตกัน อ่า แบต สามร้อยยี่สิบ ซี ที เอ อ่าจากสตาร์ทรถยนต์ปุ๊บไฟชาร์จเข้ามาเป็น สิบสามจุดศูนย์สอง โวลต์ โอห์มมี เก้าจุดสามสอง แจ๋ว แรงดีเต็มเปี้ยขนาดแบตใช้มาแล้วปีนึงแล้วเนี่ย แจ๋ว